Why? ไม่รู้ทำไมเป็นเงี้ย โอ้ ยังไม่รู้ว่าแชทยังไงนะขึ้นยังไงนะ เออเดี๋ยวดูตรงนี้ดิ เอ๊ะ มันมีแต่แชร์น่ะ copy น่ะ
โอ้
ขึ้นยังไงล่ะ
ยังไม่รู้ว่าแชทยังไงนะขึ้นยังไงนะเออเดี๋ยวดูตรงนี้ดิ มันมีแต่แชร์น่ะ copy
เงาจังเลยเนาะสูเอา
โอ้
ไม่ได้
ไม่รู้ว่าแชทยังไงนะ
เมื่อเราไม่ต้องการมันทำได้ แต่ถ้าเราต้องการทำมันทำไม่ได้ มันเป็นเพราะอีหยังกา โอ้ยข่อยละเงิดไปดอ อืม ไปบล็อกอะไรสักอย่างไป ฉันทูลให้เธอ พอเข้ามาปุ๊บมันบอกไม่ได้ว่าอ่าแชร์แล้ว copy add friend อะไรก็ไม่มี ฮะ ข่อยละมวยหลายข่อยท้อแล้วเด้อ เฮ็ดบ่เป็น อืม เล่นจนแบตเตอรี่หมดสามเครื่องแล้วน่ะ ยังทำไม่ได้เลยอะ <laughs> โอ้ยอยากกลับไปเรียนใหม่เด้เนาะ High definition Play normal อย่ามาเจ็บเจ็บแถวนี้เด้อนอกเอ้ย คอยยิงงุดงิดอยู่เด้อ เมื่อวานทำได้แล้ววันนี้เราไปกดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปกด setting ก็ไม่รู้ เช็ดไม่ได้เหมือนเดิมแล้วค่ะป้าใช่เช็ดไม่ได้เหมือนเดิมน้องหนิงป้ากำลัง ทำอยู่ ทำไมมันเช็ดไม่ได้ อืม อืมตอบอยู่ตรงไหนล่ะ ตอบแชทน่ะ ต้องไปที่ setting เหรอ setting คืนนี้เราก็เซตแล้วนะ อ้าว ไม่ใช่ ขึ้นปุ๊บ มันมีคำว่าแชร์อย่างเดียว มันไม่มี copy แชร์ มันไม่ใช่อ่ะ เออ โอ้ย เปิดโครมเหรอ ตกลง ฮะ ปะหิวส้มตำแล้วเด้ วันนี้ยังไงต้องทำให้ได้ นั่นนั่นนั่นนะ คงคงไปกดอะไรผิดสักอย่างหนึ่งล่ะ มั่ว มั่วแล้วเนี่ย มั่วแล้วเนี่ย กดไปกดมาก็มั่วแล้วเนี่ย ไม่มีคำว่าเปิดเสียงปิดเสียงก็ไม่มี